ท่าน
ทุกคนนะทุกชาติทุกศาสนามีสิทธิ์หมดเลย
ใช
เพียงแค่ฝึกทำสิ่งง่ายๆแค่นั้นเอง
่ ครับ
และท่านสอนเหมือนกันทุกที่เลยนะท่านบอกว่า รู้ทุกสิ่งโดยไร้ปฏิกิริยาตอบโต้
อืม
แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจ
ครับท่าน
คำสอนโดยสรุปของท่านนะ
ครับ
รู้ทุกสิ่งโดยไร้ปฏิกิริยาตอบโต้ แล้วกลับมารู้ลมหายใจ
อืม
ถ้าใครทำได้แค่นี้ก็ได้สันติสุข ได้พีซทันทีท่านก็บอกวิธีการแล้วก็ให้ให้ลองทำเลย
อืม อืม อา
ทีนี้ฝรั่งมันก็ลองทำแล้วมันก็ได้รับความสุขอะ
อืม
เมื่อมีการกระทบสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจปัดทิ้งให้หมด นะ
ครับท่าน
เออไม่ไม่สนใจ พอไม่สนใจก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ไม่มียินดียินร้ายไม่มีตัณหามันก็สงบละพอสงบแล้วก็ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจที่กำลังหายใจเข้าออก
ครับ
มันใจมันก็มีที่พักมาพักกับลมหายใจ
อืม
ท่านบอกว่าพวกคุณฝึกใหม่ๆนะอย่าเอามาก ให้คุณ หมดปฏิกิริยาตอบโต้ได้แค่เสี้ยววินาทีท่านว่า
ครับ
แล้วก็กลับมาอยู่ลมหายใจให้ได้แค่เสี้ยววินาทีก่อน ถ้าสำเร็จเสี้ยววินาทีต่อไปเนี่ยมันจะเป็นนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันได้
อืม
ท่านพูดในทำนองนี้
อืม
มันเป็นเทคนิคสุดยอดสอนง่ายทำง่ายอ่ะ พวกเราก็ทำได้ใช่ไหม
มาอยู่ที่ลมหายใจนะ
เออก็ก็ไม่ต้องต้องกระทบอะไรก็ ไม่มีปฏิกิริยา แล้วก็กลับมารู้ลมหายใจ มันจะมีสิ่งที่มากระทบให้รู้ตลอดแล้วก็รู้รู้แล้วก็เฉยแล้วก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ
ครับท่าน
นะ
ครับ
มันมันคือสูตรเดียวกันแหละอยู่เฉย จนลมหายรู้หายนั่นแหละแต่อันนี้ลึกไปแต่ของท่านปัญญานี่มันไม่ได้ลึก แค่ว่าใครรู้แล้วมันเฉยได้แล้วก็มาอยู่กับลมหายใจแค่นี้ก็มีความสุขละ
แค่ แค่เฉยเป็น แล้วก็มาอยู่ที่ลมหายใจได้ มาใช้ความรู้สึกที่ในโพรงจมูกของเรานั่นน่ะ
ก็สุขละ
หายใจเข้าออกให้เรารู้สึกอย่างนั้นนะ
เออ ไม่ ใครใครจะรู้ที่ไหนก็แล้วแต่ให้คือคำพูดมันเป็นกลางๆว่าให้รู้ลมหายใจ
ครับ
บางคนก็จะรู้ลมหายใจที่จมูกบางคนรู้ที่อกบางคนรู้ที่ท้อง
ครับ ครับ
บางคนรู้อยู่ห่างๆว่ากำลังหายใจเข้าออกแค่นั้นพอแล้ว
อืม ให้รู้ว่าหายใจ
แค่นั้นก็มีความสุขแล้ว
ให้รู้หายใจ
เออให้รู้ว่าหายใจ อืม
<laughs>
อืม
ก็ดี แล้วก็เหมือนกับเขาให้ พอ พอ พอมาถึงตรงนี้มนุษย์ก็ไม่รังเกียจรังงอนกันแล้วเนาะ ทำให้เกิดความสะ
ไม่มีศาสนา
เอ่อทำ
ไม่มีศาสนา
ครับ มีแต่สันติภาพ
ตรงนี้ไม่มีศาสนา
มีแต่สันติภาพอย่างเดียว
อืม เป็นสันติภาพสากล
อ๋อ ก็ดีเนาะ ก็รู้สึกเขาทำได้
อืม
แล้วเขายังเดินกันไม่จบนะ เป็นพันกิโลจะจบได้ยังไง
ก็ตอนนี้เดินไปวอชิงตันนี่มันหิมะตกนะ
ที่ อืม เออ เขาก็ยังเดินกันอยู่
เออท่านก็สู้ แต่พวกพวกบ้านเราไอ้พวกเคร่งศาสนาโอ้ยพระทำไมใส่รองเท้า
อืม
เอาตัวนี้มาเป็นแง่แล้วก็เลยไม่ได้ธรรมะเลยใช่ไหม
เออ ที่จริง
ท่านใส่รองเท้าบูทเลยนะ
ก็ใช่สิหิมะ
ถ้าไม่ใส่รองเท้าบูทหิมะกัดเท้าตายเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เย็นเสียขนาดนั้น
ท่านต้องใส่รองเท้าบูท
ก็เย็นเสียขนาดนั้น
อืม อืม
ผมว่าคนที่ไปคัดค้านน่ะ คน คนไม่ ไม่ คือคิดไม่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า?
ไม่ใช่คนใจแคบ
เออ คนใจแคบนะ ที่จริงต้องปล่อยให้ใส่ได้
เพราะเพราะว่า พวกพวกเราอยู่เอเชียเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเมืองหิมะ
ครับ ครับ
อินเดียก็มีอยู่แถวภูเขาหิมาลัยหิมะแต่พระท่านก็อยู่ได้สมัยโบราณเนาะท่านมีมีฌานมีสมาธิ
เออ ครับ
มีกสิณไฟท่านก็ผ้าสามผืนท่านก็อยู่ได้อยู่พวกฤาษียังไม่นุ่งเสื้อผ้าเปลือยเลยยังอยู่ได้อะ
อืม อืม
พอพอได้ฌานไอ้สมาธิได้ได้กสิณไฟอ่ะ
อืม
เนี่ยคลิปที่มีเนี่ยทุกวันนี้มันก็ออกคลิปนะพวกฤาษีตอนเนี้ยหิมะตกเนี่ยมันไปนั่งอยู่กลางหิมะเป็นแถวไม่ใส่เสื้อ
แล้ว ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ยังมีฤาษีหรือท่าน weera?
มีครับในอินเดียที่เมืองฤาษีเกตเนี่ยเป็นเมืองฤาษีเลยมีแต่พวกฤาษี
แล้ว แล้วอย่างในประเทศไทยเรามีฤาษีไหมครับ?
มีถือข้อวัดฤาษีก็มีอยู่มีมีออกข่าวก็ออกมีออกข่าวนี่เห็นไหมพวกนี้ไม่เอาพุทธศาสนาเอาวิชาฤาษีก็วิชาทำสมาธิมันก็ได้ความสุขนะเวลาได้สมาธิก็ได้ความสุข
อืม แต่แต่
แต่เป็นความสุขปลอม
แต่เขา เขาก็ไม่
สุขไม่จริง
ไม่ ไม่ทำบาปอะไรนี่ก็ แล้วมีสัน สันติภาพก็ได้อย่างหนึ่งแล้ว แต่ แต่ก็
ก็ได้ได้ระดับหนึ่ง
ได้ระดับหนึ่ง
ได้ระดับ ครับ
เขา เพราะเขา
เฮ้ยคนไปเล่นไพ่มันยังมีความสุขเลยสุขระดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช
คน่ไปเล่นไพ่จนเพลินลืมโลกลืมลูกลืมเมียมันก็มีความสุขอ่ะมันก็ได้ระดับหนึ่ง
อดหลับอด อดหลับอดนอน
มันวิธีหาความสุข
อดหลับอดนอน
แต่เขาไม่คิดถึงเขาไม่เขาลืมหลับลืมนอนเลยนะ
อืม
ถีนมิทะเนี่ยไม่มีเลยนะไอ้พวกเล่นไพ่เนี่ยเห็นไหม
ครับครับ
ตาสว่างติดกันเป็นสามวันเจ็ดวัน <laughs> ไม่หลับไม่นอน
เออ เออ ใช่ และอาหารการกินก็แทบจะไม่ต้องห่วงอะไรนะ
ไม่กินไม่อะไรไม่กินไม่ดื่มเหมือนฤาษีเข้าสมาธิอ่ะใช่ไหม
<laughs>
จริงๆถ้าวิเคราะห์ให้ลึกมันความสุขที่เกิดขึ้นก็คือความสุขจากสมาธินั่นแหละ
อ๋ออืม
ความสุขจากสมาธิคือจิตมันนิ่งแน่วแน่เป็นหนึ่งเดียวอยู่กับเรื่องเดียวอ่ะมันก็มีความสุขมันก็ลืมโลกใช่ไหม
อืม แม้กระทั่งความเจ็บ
จิตคนปกติ
ความป่วย
จิตพวกเราที่เป็นปกติอืม
ป่วยป่วยที่เจ็บปวดนี่ก็ทำให้ลืมความเจ็บปวดได้ใช่ไหมครับ?
ลืมหมดเหมือนฉีดยาชาเลย
โอ
ถ้า
้
ถ้ามีสมาธิมาก
ครับ
ฤาษีเวลาเข้าฌานนี่มันไม่รับรู้ความเจ็บปวดนะ
อ๋อ
อืม
อืม เราต้องฝึกแบบนั้น
อันเนี้ยเป็น ไม่ไม่ใช่ฝึกแบบนั้นเราต้องฝึกแบบพระพุทธเจ้า
อ๋อ ครับท่าน
ไอ้ฝึกแบบนั้นมันสุขไม่ถาวร นะไม่ถาวรพระเจ้าก็พิสูจน์มาแล้ว
เออ
ไปภาวนาแบบฤาษีได้จนถึงฌานแปด
อืม
พระองค์ก็รู้ว่ามันไม่ใช่สุขถาวร เดี๋ยวมันก็กลับมาทุกข์อีกพอฌานเสื่อมมันก็ทุกข์อีก
อืม
พระองค์ก็เลยค้นหาว่า ไอ้สุขทุกข์เนี่ยมันมันจะเกิดที่ไหนอ่ะ มันเกิดกับใครอ่ะเนี่ยพระองค์มาหาเหตุที่แท้จริง
สุข สุขแบบพระพุทธเจ้าสอนนี่ไม่ต้องมีฌานใช่ไหม?
มีฌานเป็นเครื่องช่วย ไม่ใช่ไม่มีฌานนะคือต้องมีสมาธิ ต้องมีจิตตั้งมั่น นะ
ครับท่าน
ไอ้จิตตั้งมั่นก็ไม่ได้มากตั้งมั่นรู้เข้าไปในร่างกายและจิตใจ ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในกายในใจอย่าไป ตั้งมั่นอยู่กับ ทรัพย์สมบัติ อยู่กับผู้หญิงสวยๆเพลงเพราะๆอย่าไปตั้งมั่นแถวนั้นให้มาตั้งมั่นอยู่ที่ในกายในใจของตัวเองด้วยไม่ใช่คนอื่นนะ
อย่างอย่างอย่างท่าน weera นี่สมมุติว่าจะมีหญิงสาวเด็ก ๆ อะไรมาเกี่ยวมาข้องนี่ท่านไม่ ไม่ยุ่งเลยใช่ไหม?
แวบแรกมันก็ต้องสนใจธรรมดา
<laughs>
ทีนี้พอแวบไปปั๊บสติสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นเฮ้ย
อย่า
นี่เรากำลังจะหลงนะไปสนใจรูปนอกเรื่องนอกแล้ว
อืม
ถ้าสนใจเนี่ยเรารู้มันมีประวัติศาสตร์แล้วนี่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ต้องเยอะ
ว่าถ้าไปสนใจเรื่องนอกเดี๋ยวมันทุกข์ใหญ่เลยล่ะ
อ๋อ ทุกข์ใหญ่
ทุกข์ไม่รู้กี่อย่าง นะตามมาดูเหมือนสุขตอนพอใจแต่มันมีทุกข์ใหญ่ตามมา
อืม อืม
แล้วก็เราก็มาเรียนวิชาพุทธเจ้ามาตั้งนานแล้วว่าเฮ้ยสุขนอกเนี่ยมันสุขจอมปลอมหมดเลยอ่ะมันเป็นอนิจจังไม่เที่ยง
ครับ ครับท่าน
พอรู้อย่างนั้นสติสัมปชัญญะกลับคืนมาเราก็ดึงจิตกลับมาอยู่อยู่ข้างใน มาอยู่กับสุขในเราก็ไม่หลงละ
เราก็ไม่ลง
ไม่หลงตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรส เราก็กลับมารู้อยู่ในตัวในใจเรา
ท่าน ท่าน weera
จิตมันก็ตั้งมั่น
ท่าน ท่าน weera ก็แบบกลับบ้านนะหนู เอา เอา เอาค่ารถไปสัก สองสามพัน อะไรอย่างนั้นนะ
<laughs> ไม่มีตังค์
<laughs> ให้กลับ ให้กลับบ้าน <chuckles>
ก็ก็ใช้กุศโลบาย
โล
ก็ใช้กุศโลบาย
เออ อ๋อ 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 ครับท่าน ก็ว่ากันไป
พวกนี้ถ้าเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์เนี่ย
อืม
เขา เขาก็จะแสดงออกมาเอง
อืม
เราก็ต้องใช้สติปัญญาหลบเลี่ยงเอาเอง เหมือนเราล่องแพล่องเรือไปตามน้ำอ่ะ
ครับท่าน
พอเจอเกาะแก่งใช่ไหมเจอผู้หญิงสวยๆมาล่อมีอะไรมาล่อเนี่ยก็เหมือนเจอเกาะแก่งเราก็ต้องบังคับหางเสือให้ดีอ่ะบังคับสติของเราปัญญาของเราให้ดี ให้พาเรือชีวิตเนี่ยมันรอดไปให้ได้
ครับ อ้อ
ถ้ารอดไม่ได้มันก็ไปล่มอยู่แถวนั้นนะล่มกับอีหนูสวยๆ <laughs> ล่มกับสมบัติเยอะๆ
แบบ แบบที่ ที่เขาเรียกว่า ไป ไปล่ม ล่มที่ปากอ่าว อะไรอย่างงั้น ใช่ไหมท่าน?
<laughs>
<chuckles>
ไอ้ศัพท์นี้มันทะแม่งทะแม่ง มัน
<laughs>
มันคนคิดลึกก็ไปใหญ่คนคิดตื้นก็ไม่ไม่ไม่ไปใหญ่
เออไปใหญ่
อืม
<chuckles> ผมก็พูดหยอกล้อไปงั้นเองนะท่าน
อืม
ที่จริง
อืมอืม
เรารุ่นนี้แล้ว เราน่าจะรู้ภาษาแล้วเนาะ
อืม
เราไม่ ไม่ใช่ไร้เดียงสา ก็คงจะยุ่งลำบาก
อืม
ลำบากเกินกว่าที่เคยลำบากมาเลย ถ้าไปยุ่งตอนเนี้ย แค่
สุขใดเสมอด้วยความสงบไม่มีพระเจ้าบอก
ครับท่าน อืม
เราก็ไปหาความสงบดีกว่าเหมือน walk for peace เนี่ย
ครับ
เห็นไหมเขาเดินเพื่อความสงบ
ใช่ครับ
เขาไม่ได้เดินเพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัติได้ชื่อเสียง
อืม อืม
ได้สาวสวยๆมาอยู่ด้วยไม่ใช่เขาเดินเพื่อเพื่อเพื่อความสุขสงบ
อืม ครับ
walk for peace อืม
ครับ
เราก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
เอาอย่างงี้ดีกว่า เราจะต้องเอา ส สิ่งดี ๆ มาใช้เนาะ
เนี่ยอย่างเราคุยกันเดี๋ยวนี้
ครับท่าน
เราก็ talk for peace คุยเพื่อความสุขสงบเห็นไหมนะ
Yes. Yes, talk for peace,
เออ
for happiness.
talk for peace เขา walk for peace แต่เรา talk for peace เห็นไหม
For the r-
คุยเพื่อความสุขสงบ
for for real happiness of life.
<laughs>
<chuckles> For the real happiness of life. Good think, good thought, good thought, good speech, and uh, good doing, good behavior, and kindliness มีเมตตา
อืม
kindliness, friendly แล้วก็ look inside oneself มองดูตัวเอง พิจารณาตัวเอง ใช่ไหมพี่ อย่างงั้นน่ะเนาะ
อืม อืม
Look inside oneself, look inside yourself, look look inside the self.
ใช่ทั้งหมดอ่ะ นั่นน่ะ อืม
พิจารณา ก็ไป ตอนนี้ก็
ก็ก็หลวงปู่หลวงปู่มั่นหรือหลวงปู่ดุลบอกว่าจิตส่งออกเป็นสมุทัยคือเป็นเหตุทุกข์
ครับ
จิตส่งเข้าในเป็นมรรคคือเหตุสุขใช่ไหม
ใช่
เราจะเอาเหตุทุกข์เราจะเอาเหตุสุข
ครับท่าน
เอาเหตุทุกข์ก็รับผลทุกข์ถ้าเอาเหตุสุขทำเหตุสุขก็รับผลสุข
อืมแล้ว
เราก็เลือกเอาใช่ไหม
เราจะเลือก เราจะทำแบบไหน ถ้าทำเรื่องให้เป็นทุกข์
อืม
เดี๋ยวเราก็ทุกข์ ทำสิ่งที่ผิดเดี๋ยวเราก็ทุกข์
อืม
อยู่ดี ๆ บอกเนี่ย เดี๋ยวเอายาเสพติดมาซ่อนไว้ให้รางวัลเท่านั้นเท่านี้ ถ้าโดนจับได้ก็ ตะ ตะลงตะรางเข้ามาอีก หาเรื่องทุกข์ไปอยากได้ ใช่ไหม
อืม
เราบอกไม่เอา ๆ ไปซ่อนที่อื่นนะ อย่ามาเกี่ยวมาข้องกับเราเลย เป็นงั้น
มันมันอยู่บนกฎของเหตุและผลนั่นแหละ
อืม อา
ทำเหตุสุขก็ได้รับผลสุขทำเหตุทุกข์ก็ได้รับผลทุกข์
ครับท่าน
ทำเหตุกลางๆก็ได้รับผลกลางๆ
อืม
คือไม่สุขไม่ทุกข์
ครับ
เราจะทำเหตุอะไร ใช่ไหม
ใช่
เราจะทำเหตุอะไรก็เลือกเอาเอง เนาะ
ก็งั้นก็
เรามีสิทธิ์เลือก
ถ้า ถ้าจะเลือกให้ดีจริง ๆ ก็ทำกลาง ๆ ไปก่อน ถ้ายังคิดอะไรไม่ออกอะ
จริงๆนะความจริงนะ
ครับ
ถ้าพิจารณาตามคำสอนพระพุทธเจ้าน่ะ ตรงกลางๆนั่นแหละที่ไม่สุขไม่ทุกข์น่ะ
ครับ
ถ้ามาเทียบ เป็นปริมาณคือจุดที่มีความสุขที่สุดอะ
ครับท่าน
ใช่ไหม
ครับ
ถ้า ถ้า เราไปติดข้างใดข้างหนึ่ง มันก็จะต้องไปแบกหามข้างนั้นใช่ไหม
ครับท่าน
เราไป ไปติดข้างชั่วแล้วก็แบกชั่ว
ครับ
ไปติดข้างดีก็แบกดี
อืม
ถ้าเราไปอยู่ตรงกลางไปติดไม่ดีไม่ชั่วก็ไม่ต้องแบกอะไรใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับวาง
เพราะดีก็ต้องแบกชั่วก็ต้องแบก ถ้าไม่เอาทั้งดีทั้งชั่วก็ไม่ต้องแบกอะไร
อืม
อะไรสบายกว่ากัน คุณไปแบกดีนะดูเหมือนมีความสุขนะ
อืม
แต่มันก็ทุกข์อยู่ดีอะเพราะมันมีน้ำหนักเพิ่มให้เราต้องแบกต้องหามใช่ไหม
ต้อง
ต้องยึดดีใช่ไหม
ครับท่าน
ยึดชั่วก็ทุกข์ยึดดีก็ทุกข์ยึดไม่ดีไม่ชั่วเนี่ยมันเบากว่าอย่างอื่นเลย
ครับ
เพราะมันไม่ต้องแบก ยึดดียึดชั่วมันต้องแบกทั้งสองข้าง
อืม
ยึดไม่ดีไม่ชั่วไม่ต้องแบกอะไรเลย เฉยๆเบาๆ
อย่าง อย่างที่ผมมี ผลแห่งความสุขนี่เป็นเพราะว่าผมคบบัณฑิตด้วยใช่ไหมครับ อย่างท่านweeraนี่ก็เป็น
คบ
นักบุญแห่งล้านนา
คบบัณฑิตเป็นเหตุต้น
ครับท่าน
คบบัณฑิตเป็นเหตุต้นที่สำคัญ
ครับท่าน
พุทธเจ้าสอนเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ
ครับท่าน
ต้องดูในมงคลสามสิบแปดเห็นไหม
อ่า
มงคลสามสิบแปดพุทธเจ้าเริ่มด้วยอะไรจำได้ไหม
อย่าคบคนพาล อย่าดื่มน้ำเมา
หนึ่ง ไม่คบคนพาลใช่
ใช่ครับ
สองทำอะไร
ไม่ดื่มน้ำเมา
ไม่ใช่
ไม่เที่ยวกลางคืน
ไม่ใช่ไกลไปแล้ว
ไม่ดูการละเล่น
เมื่อไม่คบคนพาลก็ต้องไปคบใครอ่ะ เมื่อไม่คบคนพาลแล้วไปคบใครอ่ะ
คบบัณฑิต
เออเห็นไหม
<laughs> ใช่
สองข้อแรกของมงคลสามสิบแปดเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกไว้ชัดเลย
ครับท่าน
เห็นไหม
ครับ
ความดีทั้งสามสิบแปดข้อเนี่ยเริ่มต้นจากไม่คบคนพาลแล้วมาคบบัณฑิต
ครับ
นะ
ครับ
นี่นี่อันที่หนึ่งนะให้ข้อสังเกต ข้อสังเกตที่สอง พระเจ้าถามพระอานนท์ว่าอานนท์ กัลยาณมิตรน่ะมิตรดีสหายดีเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
พระอานนท์ก็ตอบว่า กัลยาณมิตรเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์เลยพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
อานนท์ว่า
ครับท่าน
อานนท์ว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็สวนขึ้นมาเลยว่าอานนท์ เธออย่ากล่าวอย่างนั้นเลย กัลยาณมิตรนั่นน่ะเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์
อ๋อ
พระเจ้าว่าอย่างนี้เลย พระเจ้ารับรองเองเลยนะว่า
กัลยาณมิตรนะ คนดี
ถ้าใครได้เจอกัลยาณมิตรเนี่ยนะ
ครับ
ย่อมจะได้ที่สุดแห่งพรหมจรรย์คือ เสร็จกิจหมดงานบรรลุธรรม หมดทุกความเวียนว่ายตายเกิดได้เลยถ้าพบกัลยาณมิตรอะ
ครับ
นะ
ใช่
นี่เห็นไหมขนาดพระพุทธเจ้ายังตรัสอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณ วินัยพูดขึ้นมาเนี่ยถูกต้องแล้วล่ะ ถ้าพบมิตรดีเนี่ยนะ
ครับท่าน ครับ
มันมีแต่พาเราให้ไปถึง ความสำเร็จสุดยอดของชีวิตคือสุขที่สุดไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด
ครับท่าน
เพราะฉะนั้นต้องหากัลยาณมิตรให้เจอ
ครับ
ทีนี้เรารู้จักกัลยาณมิตรไหมล่ะ เนี่ยกัลยาณมิตรนี่มันมีสองฝ่ายนะ
อืม ครับ
กัลยาณมิตรทางโลก กัลยาณมิตรทางโลกคือพาเราไปร่ำไปรวยไปทำมาหากินหนีออกจากอบายมุขไม่ไม่ให้เงินรั่ว ให้ร่ำให้รวยให้มีฐานะมั่นคง ให้นั่งแท่นทางโลกให้ได้อยู่สบายไม่ต้อง ทำงานก็มีกินมีใช้ไปจนตาย
ครับท่าน
อันนี้กัลยาณมิตรทางโลก
ครับ
นะพวกนี้เขาจะชวนเราไปอย่างนั้น แต่กัลยาณมิตรทางธรรมเนี่ยคือใครอ่ะ กัลยาณมิตรทางธรรมก็คือคนที่ประสบความสำเร็จทางธรรม มีความสุขสบาย นั่งแท่นทางธรรมแล้วนั่นแหละนั่นคือกัลยาณมิตรทางธรรม
ครับท่าน
เขาจะทำไงเขาก็จะมาชวนเราให้เป็นนั่งแท่นทางธรรมใช่ไหมล่ะ
อืม
ชวนเราให้ทำลายเหตุทุกข์คือความเห็นผิดยึดผิดเป็นกูเป็นเรา นะเมื่อหมดกูหมดเราก็จะพบเหตุสุขคือนิโรธหรือนิพพาน นะเออเขาก็จะบอกเราช่วยเราแนะนำเราเป็นเพื่อนเราชักจูงเราทุกวิถีทางให้เราละความเห็นผิดยึดผิด ไปทำให้เกิดความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิ
ครับท่าน
ความคิดถูกต้องความยึดถูกต้อง เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องคิดถูกต้องแล้วเราก็ทำถูกต้องเนี่ย
ครับ
ทำถูกต้องก็ได้สิ่งที่ถูกต้องได้สิ่งที่ถูกต้องก็เป็นคนถูกต้อง เป็นคนถูกต้องก็พูดและถ่ายทอดแต่สิ่งที่ถูกต้อง นี่คือกัลยาณมิตร
ครับท่าน
กัลยาณมิตรเขาไม่เอาเรื่องผิดๆมาสอนเราบอกเราใช่ไหม
ครับ มีแต่ความหวังดี
อืม อืม
มีแต่การเตือน
มีแต่สิ่งที่ดี
ครับ
กัลยาณมิตรมีแต่สิ่งที่ดีเนาะไม่เอายาพิษมาให้เรากินแน่นอน
ครับท่าน โอเค ก็คุยกับท่านวันนี้ก็รู้สึกว่าได้สิ่งที่ดีๆมาบ้างแล้วก็ ขอยุติการสนทนาวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
แบ่งปัน
ครับท่าน
แบ่งปันทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้เพื่อนฝูงต่อต่อไปเนาะ
ครับๆและและ
อืม อย่างเงี้ยถ้าสังคมมีแต่คนที่ปรารถนาดีแบ่งปันสิ่งดีๆให้เพื่อนฝูงต่อไปไม่รู้สุดสิ้น
ครับ
พี่รู้สองน้องรู้หนึ่งนะ
สิ่ง สิ่งที่ท่าน
โลกนี้ก็จะร่มเย็น
สิ่งที่ท่านพูดวันนี้ผมก็จะส่ง อ่า กระจายออกไปเผื่อใครเห็นจะฟังได้ยินได้ฟังก็อาจจะมีความคิดดีๆออกมา
สะกิดใจ
ครับ
มีสะกิดใจแล้วก็มีโพร่งจำไว้นะ
ครับ
ถ้าสะกิดใจแล้วมันจะฟังสนใจ ถ้ามันโพร่งก็คือเข้าใจ
ครับ ครับท่าน
แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับท่าน
เปลี่ยนจากการเดินไปเวียนว่ายตายเกิด ตามวิสัยสัตว์โลกกินขี้สี่นอน กินขับถ่ายผสมพันธุ์นอน
ครับ อืม ครับ
มาเป็นปฏิบัติตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ
ครับท่าน
ทำมิจฉาทิฏฐิให้หมดไปให้เกิดสัมมาทิฏฐิและพาตนเองเข้ามรรคผลนิพพานที่สงบเย็น
ครับท่าน ครับท่าน
เปลี่ยนเส้นทางเดินชีวิตซะ
ครับ ตอนนี้เราก็จะมา อ่า กำลังเปลี่ยนทางชีวิตกัน เพื่อเป็นสิริมงคลโดยแท้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สาธุสวัสดีครับสวัสดีครับ